ความเคลื่อนไหวของทีม The Rabbit Women บางกอกกลาส VC ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ 11 กันยายน 2558 โค้ชโจกิติพงศ์พรชาติยิ่งชีพ เฮดโค้ชของทีมได้จัดโปรแกรมฝึกซ้อมเป็นวันที่ 2 เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของนักตบสาว BGVC ให้มีความพร้อมอย่างต่อเนื่อง โดยทีมได้เดินทางออกจากโรงแรมฮัวบิน ไปยังสนามยิมเนเซียมของวิทยาลัยครุศาสตร์ จังหวัดฮานาม ซึ่งในวันนี้โค้ชโจเฮดโค้ชได้เน้นในเรื่องของแผนเกมรุกและเกมรับ ก่อนจะประเดิมศึกนัดแรกในการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2015 ณ เมืองฮานามประเทศเวียดนาม ในวันที่ 12 กันยายน โดยจะพบกับทีมเชทิชชู ทีมจากคาซัคสถาน เวลา 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
ก็สำหรับซ้อมวันนี้เราก็คงรักษาสภาพร่างกายไว้ก่อนอันดับแรกที่2ก็คือเราก็พยายามนะเกี่ยวกับเรื่องระบบทีมนะทีมเวิร์กให้มีความสัมพันธ์แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็มาเน้นเรื่องการ ลุกเร็วนะ attack เร็ว กับลุกกลับเร็วของ เซตเตอร์แล้วก็ตัว middle block นะให้มีความสัมพันธ์แล้วก็ให้มีความแน่นอนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าพรุ่งนี้เราเจอกับคาซักเนี่ยโอเคคาซักนี่เขาเป็น รูปร่างที่สูงใหญ่ถ้าเราไปเล่นเน้นเล่นเรื่องบอลโค้งมากก็อันตรายนะงั้นเราพยายามเน้นเรื่องการลุกกลับเร็ว ก็คือเล่นเอา middle block เนี่ยตัวสั้นเนี่ยเจาะด้วยความเร็วที่แบบยิงเร็วยิงเร็วเข้าไปได้นะงั้นโอเคโอกาสที่เขาจะเคลื่อนที่มาบล็อกก็ช้า เพราะว่าเขาอาจจะเคลื่อนที่ช้าหนึ่งเพราะเขาตัวใหญ่ตัวสูงนะงั้นบอลสั้นที่ลุกเร็วกลับปุ๊บถึงแล้วตีไม่ได้แต่เรามันก็กึ่งหยอดเงี้ยโอกาสที่จะลงที่ตำแหน่ง 1หรือตำแหน่ง2เนี่ยก็เยอะงั้นเราจะได้แต้มกับ การลุกเร็วของ middle block เนี่ยนะได้มากกว่า ก็คิดว่าถ้าเกิดเราเตรียมตัวมาดีแล้วเราพรุ่งนี้เราเล่นเล่นด้วยความแบบว่า รอบคอบแล้วก็รัดกุมและมีความแน่นอนในการเล่นเนี่ยโอกาสที่เราจะชนะก็มีฮะ
ก็วันนี้ก็เป็นก่อนวันแข่งขันนะคะ1วันแล้วก็ ทางโค้ชสตาฟโค้ชเนี่ยก็ได้ซ้อมเกี่ยวกับในเรื่องของระบบทีม คือมีในเรื่องของ รับเสิร์ฟแล้วก็มารุกให้ได้ แล้วก็เป็นการเล่นเกมต่อเนื่อง ก็เป็นการปรับตัวครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะเริ่มแข่งจริงในวันพรุ่งนี้ที่เจอกับคาซัคสถานค่ะก็จากสภาพร่างกายแล้วก็ในการฝึกซ้อมที่สังเกตดูนะคะน้องๆทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะกระตือรือร้น แล้วก็ในเรื่องของร่างกายเนี่ยดีกว่าเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานนี้ยังมีอาการเหนื่อยล้าจากการเดินทางอยู่วันนี้ก็จะดูสดชื่นขึ้น แล้วก็ดูร่างกายเนี่ย fresh กว่าเมื่อวานก็คิดว่า ในวันพรุ่งนี้เราก็น่าจะพร้อมที่จะเจอกับคาซัคสถานค่ะก็ฝากถึงแฟนๆ BG ทุกคนนะคะพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มแข่งแมตช์แรกเจอกับงานใหญ่งานหนักก็คือคาซัคสถานยังไงก็ส่งกำลังใจมาเชียร์กันเยอะๆก็ได้ข่าวว่ามีการถ่ายทอดของช่องที่เวียดนามยังไงก็หาลิงก์ติดตามชมพวกเรากันแล้วก็ส่งกำลังใจมาเยอะๆค่ะ